ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการปิดบัญชีนะครับ การปิดบัญชีก็คือการปิดรายได้ การปิดรายได้คือการนำรายได้ไปไว้ทางด้านเดบิต และปิดค่าใช้จ่ายก็คือนำค่าใช้จ่ายไปไว้ทางด้านเครดิตนะครับ ก็คือการนำมันไปไว้ด้านตรงข้ามกับธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ นอกจากนี้แล้วนะครับ ในธุรกิจซื้อมาขายไป เราคงเข้าใจกันนะครับว่ามันมีสินค้าเข้ามาเกี่ยวข้อง สินค้าคงเหลือตรงนี้จะต้องมีการบันทึกปิดและบันทึกเพิ่มเข้าไปในบัญชีด้วยนะครับ เนื่องจากว่าการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic นี้นะครับ สินค้าคงเหลือในตอนต้นงวดกับสินค้าคงเหลือในตอนปลายงวดนั้น มันมักจะมีมูลค่าที่ต่างกัน แต่ว่าเราก็จะต้องมาบันทึกสินค้าให้มันถูกต้องในตอนสิ้นงวดและตอนปิดบัญชีด้วยนะครับ หลักเกณฑ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่ผมจะอธิบายมีอย่างนี้นะครับกรณีบันทึกบัญชีสินค้านะครับ แบบ periodic นะครับ สินค้าต้นงวด สมมุติว่าตอนแรกเลยมีสินค้าต้นงวดอยู่เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ ในช่วงระหว่างงวดบัญชีเนี่ยนะครับ จะไม่มีการบันทึกบัญชีสินค้าเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใด จะรอถึงตอนสิ้นงวดบัญชีและมีการตรวจนับ พอตรวจนับได้เท่าไหร่ก็จะบันทึกตรงนั้นเป็นสินค้า ปลายงวดนะครับ เราตรวจนับตอนปลายงวดเราก็บอกว่าสินค้านี้เป็นสินค้าคงเหลือปลายงวด แล้วก็บันทึกสินทรัพย์หรือสินค้าตัวนี้ใหม่ด้วยมูลค่าที่ตรวจนับได้นะครับ สมมุติว่าตรวจนับได้เท่ากับ เจ็ดสิบ เราก็จะบอกว่ามูลค่า เจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ เป็นมูลค่าของสินค้าคงเหลือปลายงวด ซึ่งก็คือข้อมูลในงบดุลที่เป็นปัจจุบันในมูลค่าของสินค้า ส่วนสินค้าคงเหลือต้นงวดนั้นก็จะต้องถูกปิดไป เพราะมันไม่ใช่มูลค่าที่แท้จริงแล้วนะครับ ดังนั้นในตอนปิดบัญชี เราก็จะต้องเข้าใจหลักเกณฑ์ว่า เนื่องจากสินค้าคงเหลือต้นงวดเราต้องการจะปิด ดังนั้นเวลาปิดบัญชีนะครับ เราก็นำสินค้าคงเหลือตอนต้นงวด ปิดมันนะครับ เนื่องจากมันไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันแล้ว การปิดทำยังไงครับ สินค้าเป็นสินทรัพย์นะครับ ด้านปกติคือด้านเดบิต ดังนั้นเวลาปิดก็ต้องอยู่ทางด้านเครดิต และเราก็จำเป็นจะต้องมาบันทึกบัญชีสินค้าตอนปลายงวดให้เป็นปัจจุบันด้วย ดังนั้นสินค้าคงเหลือปลายงวดนี้นะครับ เราก็จะต้องบันทึกให้มันเป็นสินทรัพย์ในงบดุลนะครับ เราก็ถามตัวเองว่าสินค้าเป็นสินทรัพย์ เวลาเราต้องการบันทึกให้มันเกิดขึ้นในบัญชีต้องลงด้านอะไร ก็คือลงทางด้านเดบิต นี่คือหลักเกณฑ์นะครับ ดังนั้นเวลาเราปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย อย่าลืมปิดบัญชีสินค้าต้นงวด และบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดด้วยนะครับ หากเราบันทึกบัญชีสินค้าแบบสิ้นงวดหรือแบบ periodic inventory method นะครับ การบันทึกบัญชีนะครับสำหรับการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ ผมจะเริ่มปิดในส่วนของ รายได้และค่าใช้จ่ายนะครับที่มียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิตก่อนนะครับ เนื่องจากว่าในการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic นี้มันจะมีชื่อบัญชีที่อยู่ด้านตรงข้ามกับหมวดของมันเช่น ส่งคืน ส่วนลดรับนะครับส่งคืนและส่วนลดรับนี้เป็นบัญชีหมวดที่ห้าแต่มันเนี่ยไปลงทางด้านเครดิต หรือบัญชีรับคืนและส่วนลดจ่ายเนี่ยอยู่ในหมวดที่สี่ โดยปกติจะต้องอยู่ทางด้านเครดิตใช่ไหมครับแต่มันก็อยู่ทางด้านเดบิต ดังนั้นในการปิดบัญชีเนี่ยนะครับผมก็เลยจะไม่บอกว่ามันจะต้องปิดบัญชีทางด้านเดบิตหรือเครดิตอย่างไรผมจะบอกในภาพรวมเลยว่าปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายที่มียอดอยู่ทางด้านเครดิตหรือปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายที่มียอดอยู่ทางด้านเดบิตเลยนะครับดังนั้นผมจะเริ่มปิดตัวแรกก็คือปิดรายได้และค่าใช้จ่ายที่มียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิตนะครับการปิดมันก็คือการนำมันไปไว้ทางด้านเดบิตนะครับ หัวข้อนี้ผมก็จะบอกว่าปิด รายได้ และค่าใช้จ่าย ที่มี ยอดคงเหลือนะครับ ด้าน เครดิต คือทั้งรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าเกิดมันมีอยู่ยอดคงเหลือนะครับอยู่ด้านเครดิตเราจะปิดมัน และอย่าลืมนะครับตามที่ผมได้เคยบอกไปว่าสินค้าคงเหลือเนี่ย จะต้องเอามาปิดและบันทึกบัญชีด้วยโดยสินค้าคงเหลือปลายงวดจะต้องมาลงทางด้านเดบิตนะครับดังนั้น ผมก็เลยบอกว่าและบันทึก สินค้า ปลายงวด นะครับเหตุผลที่ผมบอกว่าและบันทึกสินค้าปลายงวดก็เพราะว่าเวลาเราบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดเราจะลงทางด้านเดบิตนะครับ เมื่อเราจะลงทางด้านเดบิตเราก็เดบิตด้วย สินค้า และเรารู้ว่ามันคือปลายงวดนะครับ เราไปดูสิครับว่าในโจทย์ข้อนี้สินค้าปลายงวดมีเท่าไหร่ เราก็บอกแล้วว่าสินค้าปลายงวดนะครับมีเท่ากับ หกพัน ตามที่ตรวจนับได้แล้วก็เดบิต หกพัน ตัวนี้คือการบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดให้เกิดขึ้นในบัญชีด้วยมูลค่า หกพัน ตามที่ตรวจนับได้ นอกจากนี้เราก็มาดูนะครับรายได้และค่าใช้จ่ายที่มียอดเครดิตเนี่ยเราจะต้องปิดมันเอาไปไว้ทางด้านเดบิตด้วย มีอะไรบ้างครับที่เป็นรายได้และค่าใช้จ่ายที่มียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิตตัวแรกเลยก็คือการขาย ขายเคยอยู่ทางด้านเครดิตนะครับเราก็เลยเดบิตด้วยขายสินค้า ด้วยมูลค่านะครับ แปดหมื่นสามพันหกร้อย มีส่วนลดรับนะครับแต่ส่วนลดรับเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ในหมวดที่ห้าแต่อยู่ทางด้านเครดิตเวลาเราปิดมันก็เอาไปไว้ทางด้านเดบิตนะครับเราจึงเดบิตด้วยส่วนลดรับ ด้วยยอด แปดสิบสี่ ส่งคืนนะครับเป็นบัญชีหมวดที่ห้าเหมือนกันแต่มียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิตเราก็ปิดมันทางด้านเดบิต เขียนว่า ส่งคืน สินค้า ด้วยยอดนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นำข้อมูลทางด้านเครดิตมาปิดไว้ทางด้านเดบิตครบแล้วนะครับต่อไป เราปิดเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะครับเราจึงเครดิตด้วยบัญชีกำไรขาดทุน ทุกอย่างโอนเข้าบัญชีกำไรขาดทุนก่อนนะครับเพราะบัญชีกำไรขาดทุนเป็นบัญชีชั่วคราวคราวนี้เราก็รวมยอดกันนะครับว่ายอดทางด้านเดบิตมีเท่าไหร่เพื่อจะได้โอนปิดเข้าบัญชีกำไรขาดทุน นะครับ รวมกันแล้วนะครับจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนเก้าร้อยแปดสิบสี่ ปิดข้อมูลทางด้านเครดิต แล้วนะครับต่อไปปิดข้อมูลทางด้านเดบิตบ้างคำอธิบายก็คือ ปิดรายได้ และค่าใช้จ่าย ที่มียอด คงเหลือ ด้าน เดบิตนะครับ และ ปิด สินค้า ต้นงวด และปิดสินค้าต้นงวด การปิดสินค้าต้นงวดก็คือการเอาสินค้านั้นไปไว้ทางด้านเครดิตนะครับ เราจึงเครดิตด้วย สินค้านะครับ อันนี้คือต้นงวดเพราะเราต้องปิดมันนะครับมูลค่าสินค้าต้นงวดมีเท่ากับเท่าไหร่ นะครับในโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ให้สินค้าคงเหลือต้นงวดมาดังนั้นก็หมายความว่าเมื่อมันไม่มีสินค้าต้นงวดเราก็ไม่ต้องไปปิดมันเราจะปิดเฉพาะเท่าที่มีสินค้าต้นงวดเท่านั้นนะครับ ดังนั้นแม้หัวข้อนี้จะเขียนว่า ปิดสินค้าต้นงวดแต่เนื่องจากโจทย์ข้อนี้ไม่มีสินค้าต้นงวดก็ไม่ต้องปิดนะครับเพราะมันไม่มี